จิตเหมือนใบไม้ ใบไม้ ขณะที่เรานั่งอยู่ในป่าที่สงบ ที่นี่ไม่มีลม ใบไม้มันจึงนิ่งไม่ไหวติ่ง เมื่อใดที่มีสายลมพัดมา ใบไม้มันจึงไหวติ่ง พัดปลิวไปกับแรงลมนั้น จิตก็ทำนองเดียวกันกับใบไม้ เมื่อมันได้สัมผัสกับอารมณ์ มันก็จะสะเทือนไปตามธรรมชาติของจิต ถ้าเราไม่รู้ธรรมะน้อยเพียงไร ใจก็จะรับความสะเทือนได้มากเพียงนั้น รู้สึกว่ามันเป็นสุข ก็ตายด้วยความสุข รู้สึกว่ามันเป็นทุกข์ ก็ตายด้วยความทุกข์อีก ทั้งสุขทั้งทุกข์นั่นแหละ คืออารมณ์ จิตเข้าไปยุ่งกับอารมณ์ เลยมีสุข มีทุกข์ ถ้าจิตไม่ได้เข้าไปยุ่งกับอารมณ์ ทั้งสุขและทุกข์จึงไม่ใช่ของเรา จิตภาวนา คือการอบรม ได้แก่การสอดส่อง การมองดูจิตของตนเองด้วยปัญญา คัดเลือกกันอยู่โดยสม่ำเสมอ จิตก็สงบลงได้ เพราะกิเลสตัวรบกวนมันค่อยๆ เบาบาง ถ้ากิเลสมันยังหนาอยู่ จิตก็ยากที่จะสงบลงได้ นักภาวนาบางคนมักจะพูดแต่เรื่องของตนให้คนอื่นฟัง ว่าฉันนั่งไป ใจมันก็ไม่สงบ ไม่รู้ว่าความสงบนั้นเป็นอย่างไร อยากจะเห็น อยากจะได้ มันก็ง่ายนิดเดียว ถ้าอยากจะเห็นความสงบ ก็กลับมาสอดส่องดูใจของตนเอง สังเกตดูใจของตนเอง สำรวจดูใจของตนเองว่า กิเลสนั้นมันหนาอยู่หรือไม่ มันอยากอะไร มันยังหลงไปมองสอดส่องดูคนอื่นอยู่หรือไม่ มันยังคิดถึงใคร คิดถึงเรื่องอะไร นั่นแหละคือสิ่งที่รบกวน ที่มันพาจิตพาใจไม่ให้พบกับความสงบ เมื่อรู้ว่ามันติดอยู่ตรงนี้ ก็วางมันลงเสีย ไอ้ความคิดเหล่านั้น แม้แต่ความคิดที่อยากจะได้ อยากจะพบกับความสงบ ก็ให้วางมันลงเสีย ไม่ต้องมีอะไรในจิตในใจ ปล่อยมันว่างๆ เบาๆ สบาย ใจมันว่างได้เมื่อไหร่นั่นแหละ เราก็จะเห็น เราก็จะพบกับความสงบได้เมื่อนั้น